ค่ะก็สำหรับคนไทยนะคะที่สนใจที่แล้วก็มีผลิตภัณฑ์นะคะที่อยากจะส่งออกมาสหรัฐอเมริกานะคะโดยเฉพาะกลุ่มที่เป็นสินค้าอาหารเครื่องดื่มนะคะก็จะขอแนะนำว่าจะต้องจดทะเบียนนะคะลงทะเบียนเรียกว่าเหมือนกับเขาเรียก factory registration นะคะลงทะเบียนโรงงานกับหน่วยงานที่เรียกว่า USFDA นะคะซึ่งก็ย่อมาจาก United States Food and Drug Administration ซึ่งเปรียบเสมือนเทียบเท่ากับองค์กรอาหารและยาของไทยอย.ของไทยนั่นเองนะคะมันเป็นกฎระเบียบที่เขาต้องการจะสร้างเขาเรียกว่าอะไรนะคะเหมือนกับสร้างความเชื่อมั่นต้องการที่จะตรวจสอบนะคะเรื่องของความคุณภาพของตัวสินค้านะคะกรณีที่เกิดสินค้าเนี่ยมีปัญหาอะไรที่พอนำเข้ามาถึงสหรัฐแล้วเนี่ยพอเกิดปัญหาอะไรเนี่ย USFDA เนี่ยสามารถที่จะตรวจสอบย้อนกลับไปดูได้ว่าสินค้าตัวนี้เนี่ยมาจากผู้นำเข้ารายใดแล้วก็มาจากโรงงานผลิตที่ใดในโลกนี้นะคะซึ่งเป็นกติกาที่เขาใช้กับสินค้าที่นำเข้าจากทุกประเทศทั่วโลกนะคะงั้นขั้นตอนแรกเลยท่านจะต้องไปลงทะเบียนนะคะจดทะเบียนก่อน Factory Registration กับ USFDA ให้ได้ก่อนนะคะซึ่งอันนี้นะจะมีอายุประมาณ2ปีนะคะแล้วเมื่อ จดทะเบียนครบพอ2ปีปุ๊บต้องมีการ renew คือมีการต่ออายุนะคะซึ่งจะส่วนใหญ่จะใช้วิธีการเป็นเลขคู่นะคะอันนี้ต้องระวังดีๆนะคะสมมุติว่าปีหน้า 2021 ท่านไปจดทะเบียนแต่ท่านจะหมดอายุ 2022 ทันทีแล้ว 2022 ท่านต้อง renew นะคะอันนี้ขั้น step แรกที่ท่านควรจะต้องไปลงทะเบียนไว้ก่อนหลังจากนั้นเนี่ยท่านก็คงจะต้องมาหาในเรื่องของตัวที่เป็นผู้นำเข้านะคะผู้นำเข้าที่สนใจในสินค้าของท่านนะคะเพื่อที่จะให้ผู้นำเข้าเนี่ยเป็นคนเปิดทางนะคะแล้วก็ไปหาตลาดให้ช่องทางตลาดให้ท่านนะคะแต่มันก็จะมีอีกหนทางหนึ่งก็คือว่ากรณีที่เกิดท่านมีสินค้าของตัวท่านเองแล้วท่านอยากจะสนใจอยากจะเขาเรียกว่าอะไรทำแบรนด์ของตัวเองนะคะสินค้าท่านอาจจะยังแบบพรีเมียมไม่ใหญ่มากไม่ใหญ่มากนะคะแล้วก็ต้องการจะมี value add สูงๆเนี่ยอีกทางหนึ่งก็คือท่านอาจจะต้องมาศึกษาตลาดที่นี่แล้วก็มาหาหรือมาคุยกับ partner ท่านซึ่งอาจจะเป็นตัวโบรกเกอร์นะคะโบรกเกอร์ก็คือคล้ายๆกับเหมือนกับเป็นคล้ายๆ sales rep นะคะของเรานะคะที่จะช่วยหาช่องทางตลาดที่จะเข้าห้าง mainstream ให้กับเรานะคะเมื่อโบรกเกอร์เนี่ยหาช่องทางตลาดให้ได้แล้วแล้วก็ไปนำเสนอสินค้าท่านแล้วไปขายให้กับห้างได้แล้วแล้วห้างสนใจอยากจะสั่งซื้อนะคะตรงนั้นเนี่ยก็จะเป็น step ต่อไปที่อาจจะต้องมานั่งหาตัวคนที่ทำหน้าที่ในเรื่องของการนำเข้าสินค้าและก็กระจายสินค้าที่เรียกว่า distributor นะคะนี้ distributor ตรงนี้มันจะมีหลายแบบนะคะมีทั้ง distributor ที่เป็นลักษณะ regional คือแค่เฉพาะพื้นที่อาจจะดูแลแค่รัฐใดรัฐหนึ่งหรือพื้นที่แค่ไม่กี่รัฐแต่มันก็จะมี national คือระดับชาติซึ่งอันนั้นก็จะเป็นขนาดใหญ่มากๆขึ้นไปนะคะก็จะมี2บริษัทใหญ่ๆก็คือ UNFI บริษัท KHI อะไรอย่างเงี้ยนะคะ นั่นคือ step ที่จะต้องไปเรื่อยๆจนกว่าที่จะสามารถที่จะจำหน่ายได้นะคะ